ตื่นเต้นค่ะ จริงๆครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วที่ได้ มาปฏิบัติธรรมกับทางกำแพงบุญ แล้วก็ พระอาจารย์เป็นท่านเดียวที่สอนละเอียด มาก ตัวต่อตัวแล้วก็ ทุกขั้นตอนค่ะ งั้น ระหว่างที่เดินเนี่ยความคิดต่างๆมันเข้ามา ตาไปเห็น แล้วเกิดความรู้สึก แล้วหาเรื่องหาราว อันนี้คือส่วนที่รู้สึกนะคะ หูได้ยิน ไม่พอใจ แล้วก็ สร้างเป็นเรื่องราวขึ้นมาทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ค่ะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ แทนที่จะส่งออกไปข้างนอก เมื่อตาเห็นเมื่อหูได้ยินเมื่อจมูกได้กลิ่น แต่ถ้าเราย้อนกลับเข้ามา ดูข้างใน ใจเราไอ้สิ่งที่ไม่พอใจหรือเหตุต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆคลายลง เพราะจริงๆแล้ว ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย คือสัตว์โลก ด้วยกันที่เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทำไมถึง ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ที่ไปหาเรื่องหาราว ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นสาระ ค่ะ รู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาส มาร่วมในครั้งนี้และจะ หาโอกาส ฝึกตัวเองค่ะให้ใจตัวเองสอนตัวเอง แบบนี้ได้บ่อยๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เป็นการเป็นมุมมองที่สำคัญมากๆเลยค่ะ